ผมปล่อยน้ำวันละ3ครั้งบ่อยมากเกินไปหรือเปล่าครับเป็นอันตรายไหมครับการปล่อยน้ำบ่อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับอายุเป็นหลักก่อนเดี๋ยวฟังดีๆนะครับอายุ 20 ปีถึง 30 ปีปล่อยทุกวันโอเค อายุ 30 ปีถึง 40 ปีปล่อยวันเว้นวันกำลังดีอายุ 40 ปีถึง 50 ปีสัปดาห์ละประมาณ 2 ครั้งถึงจะโอเคอายุ 50 ปีถึง 60 ปีร่างกายจะทำงานช้าลงเป็นธรรมดาฮอร์โมนจะไม่สมดุลเราจะปล่อยน้ำสัปดาห์ละแค่ 1 ครั้งเฉลี่ยโอเคนะครับถึงกำลังดีไม่ไปดึงสารอาหารมาเยอะเกินไปอายุ 60 ปีขึ้นไป 2 สัปดาห์แค่ 1 ครั้งนี่คือกฎเกณฑ์คร่าวๆตามอายุเรียนรู้แล้วก็จะสุขภาพแข็งแรงป้องกันโรคร้ายต่างๆในอนาคตได้ครับสวัสดีครับ